สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของรายได้และความสุขอยากให้มันมาคู่ขนานกันนะครับ เพราะนั้นวันนี้ผมจะเอาไอเดียตรงนี้มาบอกเพื่อนๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทางช่องนะครับ เข้าสู่ช่องมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเดินชมสวนเช่นเคยนะครับ กับไอเดียการทำเกษตรยุคใหม่มีรายได้มีความสุขนี่คือคอนเซปต์ที่สวนที่ ให้ไว้นะครับ ว่าเวลาเราทำเกษตรอะไรก็ตามแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของรายได้และความสุขอยากให้มันมาคู่ขนานกันนะครับ เพราะนั้นวันนี้ผมจะเอาไอเดียตรงนี้มาบอกเพื่อนๆนะครับมาบอกคุณผู้ชมว่าทำสวนยังไงให้มีรายได้และมีความสุขคู่กันไปนะครับ โดยเฉพาะ การทำสวน เกษตรทำเองลงมือทำเองเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับมีความสุขในการที่เราลงมือทำนะครับ ไปพร้อมกับรายได้ที่เราจะเกิดขึ้นนะฮะ ช่วงเช้าๆนะครับเพื่อนๆครับผมก็จะเดินมาจิบกาแฟณจุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สะพานให้อาหารปลา และก็เป็นจุด ที่ผมเดินมากินกาแฟช่วงเช้านะครับ เพราะว่าผมทำเกษตรในช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยก็ไปทำงานประจำลงสวนก็ตี 5มาถึง7 โมงเช้านะครับ ใช้เวลา2 ชั่วโมง ในส่วนของตอนเย็นก็เวลาเยอะเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาไปจนถึง 4-5 ทุ่มไปเลยนะครับ ก็เป็นจุดที่ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบเดินมาบ่อยๆนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะมีครอบครัวนะครับ ทั้งแฟนทั้งลูกทั้ง ญาติพี่น้องอะไรก็จะมาให้อาหารปลากันณจุดนี้ เดินไปดูเรื่อยๆ ตอนนี้ช่วงเช้านะครับนะช่วงเช้าก็ ช่วงเช้าช่วง รดน้ำต้นไม้นะครับ ช่วงเช้าก็ ตาก็จะช่วยรดน้ำต้นไม้ตอนเช้านะ สังเกตดูแบบนี้ไม่ใช่น้ำฝนนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกแล้วก็รดเองนะครับ ถ้าวันไหนที่ฝนตกแล้วก็ไม่ได้รด นะ ถ้าอย่างฝนตกก็เว้นวัน2วันก็ไม่รดก็ได้นะดูจะมีความชุ่มชื้นตลอดเวลาเลยนะครับที่สวน เพื่อนๆครับบรรยากาศที่สวนยามเช้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมแบบเลาะดูเต็มที่กันไปเลยว่าบรรยากาศที่สวนนั้นเป็นยังไงนะครับ อย่างมะละกอนะฮะอย่างต้นนี้ก็ อายุเกือบจะ2 ปีแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังให้ลูกอยู่ มะละกอเตี้ยชุมแพนะฮะ อายุเขาจริงๆเนี่ยผมตีให้ไม่เกิน3 ปีนะครับ ถ้าถึง3 ปีเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะให้ลูกน้อยลงนะครับ และเขาก็จะตายในที่สุดนะ แล้วถึงยังไงผมก็ต้องเคลียร์ออกโดยวิธีการคือก็ตัด ยกโคนเลยนะครับ ถ้าเกิดเขามีลูกน้อยลงแล้ว รู้สึกว่าเขาออกลูกไม่เต็มที่เราก็ต้องได้ตัดทิ้ง ก็อายุประมาณ3 ปีนะครับ ที่ให้ไว้ตั้งไว้ที่สวนนะครับ แต่นี้2 ปีก็ยังมีผลผลิตอยู่ ก็ยังดูมี มีลูกใหญ่ๆให้เราได้เห็นนะครับก็ออกลูกได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราดูแลดีเนี่ยมันก็ ให้ประโยชน์กับเราได้ดีนะครับผมนึกบอกว่าทำสวนยังไงให้มีรายได้ทำสวนยังไงให้มีความสุขก็วิธีการก็คือ นะควบคู่กันไปเลยนะเราปลูกสิ่งที่เราชอบปลูกสิ่งที่เรารักปลูกสิ่งที่เราอยากจะปลูกนะครับเอาสิ่งที่เราปลูกนั้นเอาแค่ดูแลไหวดูแลได้ถ้าเราดูแลไม่ไหวเนี่ย มันดูแลไม่เต็มที่มันก็ทำให้ต้นไม้ของเราตอบแทนเราไม่เต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาให้ดีแล้วเขาจะตอบแทนเราเองนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าทำด้วยความรักทำด้วยความสุข สิ่งที่ตอบแทนมันจะกลับมาเองนะอย่างที่สวนนอกจาก มะละกอเตี้ยชุมแพแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างกล้วยด่างกล้วยกินได้แล้วก็พืช นะฮะผลไม้ตามฤดูกาลที่ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอได้กินนะครับเพื่อนๆครับ นะครับมาดูอุโมงค์ต้นกล้วยกันนะครับจุดนี้เป็นต้นกล้วยที่ผมปลูกคู่ขนานกัน2ทาง2ด้านนะครับจะมองเห็นว่ามันเป็นความมีความร่มรื่นในตัวเลยนะครับก็คือจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ซึ่งมันเป็นการออกแบบที่ต้องการความร่มรื่นกับสวนนะครับ ก็นะลองสังเกตดูทั้งสองฝั่งนะครับมันจะดูเหมือนกับว่าให้เราอยู่ในอุโมงค์ต้นไม้ซึ่งนี่คืออุโมงค์ต้นกล้วยนะครับดูแล้วมันจะ ลักษณะจะสบายตาและดูสวยงามนะครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นการออกแบบที่ต้องการความร่มรื่นกับสวนต้องการให้แบบเวลาเราเดินมาเนี่ยกลางวันก็แทบไม่มีแดดเลยนะถ้าเราเดินมาช่วงบ่ายๆนี่ยิ่งดีเลยเพราะว่าแดด ลักษณะแดดจะมาด้านข้างไม่มาแนวตรงนะครับมันก็ทำให้ จุดนี้ดูร่มรื่นแล้วก็ดูสวยงามนะครับมาเดินเล่นก็มีความสุขนะมาเดินชมมาเดินเที่ยวมาเดินเล่นมาเดินเลาะเฉยๆไม่ทำอะไรความสุขมันก็เกิดขึ้นนะครับ ต้นไม้แต่ละต้นก็สามารถขายได้เป็นราคาทุกต้นกล้วยด่างก็ราคาหลักร้อยหลักพันก็ยังมีรายได้เข้ามานะครับซึ่งแต่ก่อนราคาสูงกว่านี้ ก็กระแสลดลงราคามันก็เบาลงนะครับ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับมาดูสวนมาดู การทำสวนไอเดียการทำสวนและก็ รายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำสวนนะครับเพราะนั้นขอบคุณที่ยังติดตามกันยังคอยดูกันอยู่ตลอดมานะครับท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเข้ามาดูจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยกด Subscribe กดถูกใจนะกด ติดตามให้ด้วยและกดแชร์ไปยังหน้า Facebook ของท่านให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะท่านอื่นๆจะได้มาดูมาชมด้วยในการทำสวนไอเดียต่างๆนะครับผมจะพยายามใส่ไอเดียเข้ามาให้เยอะๆแล้วก็เอาความรู้มาฝากกันบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะเข้ามาดูแล้วจะได้ไม่เบื่อกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและ สวัสดีครับ